ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องจักรกลจะทำหน้าที่ไปตามโปรแกรมที่ได้ตั้งเอาไว้โดยมีตัวควบคุมอยู่หากตัวควบคุมเสียสมดุลการทำงานของส่วนประกอบต่างๆก็จะคลาดเคลื่อนไปทำให้เกิดการทำงานที่ผิดพลาดและไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุด ชีวิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกันเป็นสรีระยนต์ที่คล้ายกับเครื่องจกักรกลมีใจเป็นตัวควบคุมคำพูดและการกระทําในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ล้วนต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาหนานัประการหากไปรู้จักปรับสมดุลของใจให้หยุดนิ่ง ชีวิตก็จะจมอยู่กับความทุกข์ตกอยู่ในวงล้อมของปัญหาจนหาทางแก้น่ะไม่ได้ฉะนั้นหากเราจะประกอบงานใดเราก็ต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดและใจที่หยุดนิ่งจะมีอนุภาพสามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี และทำให้เรานะสมปราถนาในทุกสิ่งได้พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในโพชนสูตรว่าปราดผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุให้พละย่อมได้กำลังให้วันนะย่อมได้วันะให้ปฏิพานย่อมได้ปฏิพานให้สุขย่อมได้สุข พรันให้อายุวันนะสุขภพละและปฏิภาณแล้วจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆย้อนหลังไปในยุคสมัยที่มนุษย์มีอายุสองหมื่นปีเมื่อพุทธันดรที่แล้วน่ยในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่เมืองพาราณสี มีชายยากจนคนหนึ่งเป็นคนอัตคัดขัดสนมากเพราะพบชาติในอดีตไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรเอาไว้เลยไม่มีแม้กระทั่งชื่อของตนเองต่อมาได้เข้าไปรับจ้างเป็นคนดูแลย่าที่บ้านของสิริธรรมเศษเรษฐีไว้แลกกัอาหารวันละมือ้อ เศรษฐีได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่านายตินาบาลแปลว่าคนรักษาหญ้าแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงมา้านายตินาบานทำงานให้เศรษฐีด้วยความขยันขันแข็งเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งบุญเก่าตักเตือนก็คิดได้ว่าตัวเราในยากจนเช่นนี้ ก็เพราะไม่เคยทำบุญเอาไว้ในชาติปางก่อนชาตินี้จึงต้องมาเป็นคนรับใช้เขาแม้สมบัติติดตัวสักนิดก็ไม่มีทั้งยังไร้ญาติขาดมิตรที่จะคอยช่วยเหลือคิดอย่างนี้แล้วก็มีความปรารถนาที่จะทำทานเป็นอย่างยิ่งจึงแบ่งอาหารที่ได้รับเป็นค่าจ้างออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปถวายพระภิกษุด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอีกส่วนหนึ่งเอาไว้รับประทานเองบ่อเเจถีเห็นการกระทำของเขาแล้วก็เกิดความเมตตาสงสารจึงเพิ่มอาหารให้อีกสองเท่าได้ตินบาลน่ะดีใจมากจัดแจงแบ่งอาหารออกเป็นสามส่วนถวายพระหนึ่งส่วน แบ่งให้คนจนหนึ่งส่วนและส่วนที่เหลือเก็บไว้รับประทานเองเขาทำเช่นนี้นะเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันออกพรรษาชาวเมืองต่างเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อจะได้ทำบุญท่ากระถินเป็นการใหญ่รวมทั้งท่านเศรษฐีก็เตรียมผ้าตรายจีวรและอัฐบริขาร เพื่อทำบุญท่ากระถินเช่นเดียวกันวันนั้นท่านเศรษฐีได้ชักชวนข้าท่าบริวารทั้งหมดให้ได้มาร่วมบุญในการท่ากระถินครั้งนี้ด้วยเพราะท่านจะเป็นประธานใหญ่ทันทีที่นายตินบานทราบว่าเศรษฐีจะเป็นประธานท่ากระถินเขาก็บังเกิดความยินดีก็ไปถามว่าท่านเศรษฐี กฐินทานนี้นะมีอนิสงส์อย่างไรบ้างเศรษฐีก็ตอบตามที่เข้าใจว่ากฐินทานมีอนิสงส์อันยิ่งใหญ่พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐเป็นการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ชำระกายวาจาใจนะให้บริสุทธิ์ตลอดสามเดือนบุญนี้เป็นการละทาน หาวกาสทำได้ยากมากเมื่อเทนบาลได้รับฟังแล้วเนี่ยก็อยากได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยเมื่อกลับไปที่พักของตนแล้วเนี่ยจึงเกิดความคิดขึ้นมาว่าตัวเรานี้เนะ่ยยากจนเหลือเกินไม่มีสมบัติอะไรเลยแล้วเราจะทำบุญร่วมกับเศรษฐีได้อย่างไรกันครั้ง ครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานานพยายามจะหาสิ่งของที่มีค่าเพื่อน,นำไปร่วมบุญทอดกระถินกับท่านเศรษฐีก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลยในที่สุดก็ตัดสินใจเปรื่องผ้าหนุ่มของตนที่มีอยู่เพียงชุดเดียวนะออกไปเร่ขายในตลาดส่วนตัวเองก็เอาใบไม้มาเย็บทำเป็นเครื่องหนึ่งห่มแทน เพื่อไม่ให้อุจาตาแกมหาชนที่ได้พบเห็นพ่อค้าแม่ค้าและคนเดินตลาดที่พบเห็นสภาพของนายตินาบาลที่หนึ่งใบไม้เดินมาก็พากันหัวเราะจนลั่นตลาดไม่ว่าเขาจะเดินผ่านไปทางไหนเนี่ยผู้คนก็หัวเราะเยอะพู้จาเยเอ,อยันหาว่าเขาเสียสติไปแล้วที่ทำแบบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าใครต่อใครจะหัวเราะส่งสายตาดูหมิ่นดูคแคลนแต่นายตินบานก็ไม่เดียวหวั่นไหวหัวใจนะ่ยยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความปีติยินดีที่จะได้ทำบุญใหญ่จึงประกาศออกไปว่าท่านทั้งหลายโปรดหยุดหัวเราะเยาะข้าก่อนข้านะ่ยยากจนแต่ไม่เข็นใจ จะขอนุ่งใบไม้เฉพาะชาตินี้เนะี่ยเป็นชาติสุดท้ายชาติหน้าคนะ่ะข้าจะนุ่งแต่ผ้าทิพย์เมื่อประกาศออกไปท่ามกลางมหาชนเช่นนี้แล้วเนะี่ยก็เดินเร่ขายผ้านุ่งเรื่อยไปโดยดวงใจที่เบิกบานในใจคิดแต่เพียงว่าจะได้บุญใหญ่และในที่สุดก็ขายผ้าได้ในราคาห้ามาศ หลังจากได้เงินมาแล้วก็รีบนำเงินไปร่วมบุญทอดกระถินกับท่านสิริธรรมเศรษฐีแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อแต่นี้ไปความลำบากยากจนขอจะได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอีกเลยสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหนขอให้ข้าพเจ้าพึงได้สิ่งนั้นด้วยเถิดฝ่ายเศรษฐี ไม่ได้เงินมาห้ามาศกแล้วเน่ก็อนุโมทนาในกุศลลเจตนาอันแรงกล้าของลูกจาก้างได้นำไปซื้อเข็มกับได้สำหรับเย็บผ้าไตรจีวรพอถึงวันทอดกรถินนายตินาบาลกะติดสอยห้อยตามท่านเศรษฐีไปร่วมงานทอดกรถินอีกด้วยเหตุการณ์นี้น่ะ ทำให้ชาวเมืองตื่นตะลึงไปทั่วต่างพากันพูดถึงแต่เรื่องของนายตินาบานที่ยอมนุ่งใบไม้ขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญแม้ชาวสวรรค์ทั้งหกชั้นกนะ็ยังกล่าวขานชื่นชมอนโมธนาสาธุการถึงการกระทำอันน่ายกย่องของนายตินาบาลกิศจส์ของการขายผ้านุ่งทำบุญนะ ได้เรื่องลือไปจนถึงพระราชาถึงกับมีอราชาองค์การรับสั่งให้นำนายตินนาบานมาเข้าเฝ้าแต่เขาอายที่ตนเองนะแต่งกายไป็สุภาพมีแต่ใบไม้เท่านั้นนะเป็นเครื่องนุ่งหม่มพระราชาจึงสั่งให้ราชาบุรุษนำผ้าเนื้อดีราคาหนึ่งแสนกะหาปันะไปมอบให้ เมื่อนานตินาบานเดินทางไปเข้าเฝ้าแล้วพระราชาก็รับสั่งว่าขอให้พระองค์ได้มีส่วนแห่งบุญในการทอดกฐินสำมคคีของนายตินาบานด้วยนายตินาบานก็ให้พระองค์อนุโมทนาพระราชาทรงอนุโมทนาแล้วก็พระราชทานทรัพย์สมบัติช้างมา้าวัวควายและธาบริวารอีกมากมาย ทรงโปรดแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองมีชื่อว่าตินนบาลเศรษฐีต่อมาเมื่อตินนบาลเศรษฐีถึงการหมดอายุไขแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงมีวิมานแก้วสูงถึงหโยชน์มีนางเทพสอนหนึ่งหมื่นเป็นบริวาร และพร่องพร้อมได้ทิพยะสมบัตินานาประการได้สวรรคทิพยะสมบัติเป็นเวลายาวนานส่วนสิริธรรมเศรษฐีเมื่อละโลกไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงเช่นเดียวกับตินบาลเศรษฐีเหมือนกันนี่ก็เป็นอนิสงส์ที่เกิดจากการทำบุญทอดกฐินสาม,มคัคคีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันธ์ ทุ่มเทกันสุดฤทธิ์สุดเดชคาว่าทุ่มสุดลิ์สุดเดชเนะี่ยหมายถึงมีสติปัญญาเท่าไร่ก็นำออกมาใช้ให้มากที่สุดถึงแม้จะมีปัจจัยน้อยแต่ก็มีใจใหญ่ทุ่มสุดใจมารู้ว่าบุญจากการท่ากฐถินเป็นบุญใหญ่ที่พิเศษและจำกัดด้วยการเวลา ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้นะผ่านไปได้ทำบุญกับประสงค์ซึ่งท่านอยู่จำพรรษาครบทวนไตรามาสมุ่งฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้เพื่เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้กับผู้มีบุญทั้งหลายฉะนั้นกะถินสามกาีครั้งนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่ทั้งทำด้วยตัวเอง แล้วก็ชักชวนผู้มีบุญอยากสนิทมิตรสหายให้มาร่วมกันเราก็จะได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติติดตัวไปทุกพทุกชาติและที่สำคัญจะได้อยีตทรัพย์อันประเสริฐคือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยนะจ๊ะเราในโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา และทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดีแสดงว่าเขาเป็นผู้มีเชื้อแห่งความดีที่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ดีแล้วจิตใจก็พร้อมที่จะสั่งสมบุญเหลือจตกการได้กัริยานมิตรคอยชักชวนได้ฟังไถยคำอันเป็นสิริมงคลเท่านั้นเองหากเราใช้สติปัญญาสามารถเปิดใจเขามีความกระจ่างในเรื่องบุญกุศลได้ เขาก็พร้อมที่จะมาร่วมเดินในเส้นทางบุญเพราะฉะนั้นน่ะให้ลูกทุกๆคนมันทำหน้าที่ผุนนำบุญยอดกัลยาณมิตรแนะนำมหาชนให้มาสู่เส้นทางบุญมาร่วมกันทอดกระถินสมุคีในพุทธศักราชนี้กันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพปรนานัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาว ได้สร้างบาร,รมีกันไปน,น,นานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ